You're listening to Bangkok Bank SME.
พบความรู้และความสนุกเรื่องลงทุนทุกพุธใน Fininvest
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Fininvest ทางช่องทาง Bangkok Bank SME Podcast วันนี้พบกับพวกเรา2คน ผมเอกธวัชชัย วงศ์รัตนศิริกุล และน้องนัทสุพนัทหาญสกุลบันเทิง จากทางบลจ.บางกอกแคปิตอลในเช้าวันพุธสบายๆแบบนี้ เราจะมาพูดคุยกันถึงโอกาสในการลงทุนที่น่าสนใจกันนะครับ สวัสดีครับน้องนัท
สวัสดีครับพี่เอ็กซ์
ครับจากที่เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนดำเนินยืดเยื้อมาเป็นเวลามากกว่า 2 เดือน ส่งผลต่อราคาพลังงานของโลกครับน้องนัทสงครามครั้งนี้นะครับน้องนัทก็มีทีท่าว่าจะทำให้ราคาพลังงานของโลกเนี่ยปรับตัวขึ้นสูงนะครับโดยในช่วง year to date ที่ผ่านมาเนี่ยราคาพลังงานก็สูงขึ้นไปมากกว่า 40% เรียบร้อยแล้ว เนื่องจากประเทศรัสเซียเองเนี่ยเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ของโลกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ natural gas ซึ่งเป็นผู้ผลิตอันดับ 2 ของโลกมีสัดส่วนในการผลิตนะครับน้องนัทมากกว่า 17%ในขณะที่ราคาน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้นก็เพราะว่ารัสเซียเนี่ยเป็นผู้ผลิตใหญ่อันดับที่ 3 ของโลกครองสัดส่วนในการผลิตเนี่ยมากกว่า 12% พี่ไม่ทราบว่าโอกาสในการลงทุนน้องนัทพอที่จะเห็นจากเรื่องราคาพลังงานที่มันปรับตัวสูงขึ้นในครั้งนี้ไหมครับ
ครับพี่เอ็กซ์เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับคุณผู้ฟังครับถ้าคุณผู้ฟังดูดีๆเนี่ยจะเห็นได้ว่าสงครามยูเครนรัสเซียในครั้งนี้นะครับประเทศหนึ่งที่ได้รับผลกระทบเยอะที่สุดเลยเนี่ยก็คือเป็นประเทศฝั่งยุโรปนะครับเนื่องจากว่ายุโรปเนี่ยเป็นประเทศพึ่งพาพลังงานจากทางรัสเซียนะครับเป็นสัดส่วนค่อนข้างเยอะประมาณ 30% ของการบริโภคทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพลังงานจากก๊าซธรรมชาติหรือพลังงานน้ำมันดิบนะครับซึ่งหลังจากการที่ยูเครนนะครับโดนบุกรุกโดยรัสเซียเนี่ยทาง European เนี่ยก็เริ่มจะไม่สบายใจแล้ว แล้วก็เริ่มมีการวางนโยบายการคว่ำบาตรรัสเซีย โดยทาง European Commission เนี่ยก็ได้มีการออกนโยบายที่จะหยุดพึ่งพาพลังงานก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียนะครับให้ได้2ใน3ภายในสิ้นปีนี้ แล้วก็ถ้าดูภาพระยะยาวนะครับทางยุโรปเนี่ยก็มองว่าจะเป็นอิสระต่อการพึ่งพาพลังงานรัสเซียในปี 2030 สิ่งนี้หมายความว่าอะไร หมายความว่าทาง European นะครับก็จำเป็นต้องหาพลังงานทางเลือกมาทดแทนในระยะสั้น แล้วก็วางแผนระยะยาวด้วยเช่นกัน ซึ่งหนึ่งในทางเลือกของพลังงานที่ยุโรปกำลังมองหาอยู่เนี่ยก็คือพลังงานสะอาดนั่นเองครับคุณผู้ฟัง ซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยครับตรงนี้
ครับน้องนัทนอกจากความต้องการที่จะเป็นอิสระในเรื่องของพลังงานจากทางยุโรปกับรัสเซียแล้วนะครับน้องนัทยังมีปัจจัยสนับสนุนอื่นๆที่สนับสนุนพลังงานทางเลือกไหมครับ
ครับพี่เอกและคุณผู้ฟังครับจริงๆอีกหนึ่งปัจจัยหลักๆที่สนับสนุนพลังงานสะอาดตรงนี้นะครับผมก็คือเรื่องจากนโยบายจากทางภาครัฐนะครับถ้าเราติดตามข่าวกันมาก็จะเห็นได้ว่ารัฐบาลทั่วโลกนะครับเริ่มมีการจริงจังเกี่ยวกับการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกแล้วก็ลดภาวะโลกร้อน ซึ่งเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งในเมกะเทรนด์ที่จะมาในอีกหลายสิบปีข้างหน้าเลยก็ว่าได้นะครับโดยจะมีเม็ดเงินมหาศาลเนี่ยที่จะไหลเข้าสู่อุตสาหกรรมนี้มากขึ้นเรื่อยๆทุกปีพร้อมทั้งการเปลี่ยนแปลงนโยบายกฎหมายต่างๆเนี่ยเพื่อให้รองรับการก้าวกระโดดแล้วก็การภายใช้ของเทคโนโลยีพลังงานสะอาดนั่นเองครับเก
ครับพี่ฟังมาถึงตรงนี้ครับน้องนัทคุณผู้ฟังก็อาจจะมีคำถามเหมือนพี่ว่าความจริงแล้วเรื่อง environmental เนี่ยก็มีการคุยกันมาตั้งนานแล้วแล้วทำไมในช่วงที่ผ่านมา พลังงานสะอาดถึงยังไม่เกิดขึ้นนะครับน้องนัท
ครับอย่างที่พี่เอ็กซ์พูดถูกต้องเลยครับจริงๆเกี่ยวกับพลังงานสะอาดเนี่ยก็มีการลงทุนมาเรื่อยๆนะครับแต่ถามว่าทำไมต้องเป็นปัจจุบันนะครับอาจจะมี2เหตุผลหลักๆด้วยกันเหตุผลประการที่1นะครับคุณผู้ฟังก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยเรามีเทคโนโลยีที่ก้าวกระโดดค่อนข้างมากนะครับทำให้สเกลต้นทุนในการผลิตสินค้าและบริการเนี่ยปรับตัวลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างเช่นต้นทุนการผลิตพลังงานลมลดลงกว่า 38% ในช่วง10ปีที่ผ่านมาต้นทุนการผลิตแผงโซลาร์เซลล์นะครับก็ปรับตัวลดลงกว่า 82% แล้วก็ราคาแบตเตอรี่เนี่ยก็ปรับตัวลดลงกว่า 80% ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเลยทีเดียวนะครับพอราคาต้นทุนมันปรับลดลงเนี่ยธุรกิจก็สามารถดำเนินธุรกิจและมีกำไรได้มากขึ้นนะครับมันก็เลยช่วย scale business ตรงนี้อีกหนึ่งสาเหตุที่ทำไมต้องลงทุนปัจจุบันนะครับเพราะว่าผู้บริโภคทั่วโลกเนี่ยแล้วก็ทางภาครัฐเริ่มมีการหันมาสนใจในธุรกิจพลังงานสะอาดมากขึ้นโดยจะดูในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมานะครับจะเห็นได้ว่าถ้าใครไปดูมอเตอร์โชว์เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าผู้บริโภคนะครับก็เริ่มมีการสนใจในรถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นแล้วก็ทางภาครัฐนะครับก็มีเม็ดเงินสนับสนุนส่วนลดเพื่อให้เกิดการใช้งานจริงอีกด้วยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทรนด์ที่พอประชาชนนะครับเริ่มสนใจแล้วก็ภาครัฐสนับสนุนเนี่ยมันก็ทำให้การเติบโตสามารถก้าวกระโดดไปได้ไกลนั่นเองครับผม
ดูน่าสนใจมากเลยนะครับน้องนัททีนี้ถ้าเกิดว่าเรากลับมาในเรื่องของตลาดในแง่ของการลงทุนไม่แน่ใจว่าภาพรวมของตลาดการลงทุนในแง่ของพลังงานทางเลือกเป็นยังไงบ้างครับ
ครับจริงๆในปีที่ผ่านมานะครับเกี่ยวกับเรื่องพลังงานทางเลือกหรือ Energy Transition เนี่ยก็มีการเติบโตอย่างก้าวกระโดดเลยนะครับผมขออนุญาตอ้างอิงตัวเลขจากทาง Bloomberg นะครับในปี 2021 นะครับคุณผู้ฟังก็การลงทุนใน Clean Energy Transition ทั่วโลกมีเม็ดเงินลงทุนกว่า 750,000 ล้านเหรียญสหรัฐหรือคิดเป็นเม็ดเงินกว่า 25.6 ล้านล้านบาทเลยทีเดียวซึ่งก็เป็นการเติบโตที่คิดเป็นสัดส่วนกว่า 27% นะครับเทียบกับปี 2020 แล้วก็ทาง Bloomberg เนี่ยก็คาดการณ์ว่าตัวเลขนี้นะครับจะต้องเติบโตไปอีกกว่า 3 เท่าในปี 2026 ถึง 2030 ก็เพื่อให้ทั้งโลกเนี่ยสามารถเข้าสู่ Net Zero Carbon Emission ที่ตั้งเป้าหมายได้ในปี 2050 ก็คือเรียกได้ว่าโอกาสในการเติบโตยังมีอีกมหาศาลนะครับพี่เอกเราพูดกันถึงเรื่องโอกาสการเติบโตแล้วใช่ไหมครับอาจจะมาพูดถึงเรื่องความเสี่ยงในการลงทุนในธีมนี้กันสักเล็กน้อยนะครับพี่เอกมีมุมมองยังไงบ้างครับเกี่ยวกับความเสี่ยง
ครับก็จากตัวเลขที่น้องนัทเล่าให้ฟังนะครับพี่ก็มีความคิดว่าก็เป็นตัวเลขที่น่าสนใจนะครับแต่ในแง่ของความเสี่ยงเนี่ยเราก็อาจจะย้อนกลับไปดูในเรื่องของต้นทุนที่อาจจะสูงขึ้นนะครับเนื่องจากความต้องการใช้สินค้าพวกนี้อาจจะมีเพิ่มมากขึ้นประกอบกับราคาสินค้าก็ผ่านปัจจุบันก็มีราคาปรับตัวสูงขึ้นไม่ว่าจะเป็นพวกลิเธียมนิกเกิลโคบอลต์อลูมิเนียมหรือว่าตัว copper นะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยเรียกว่าส่วนสารตั้งต้นในการผลิตพลังงานทางเลือกต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นด้วยต้นทุนที่สูงขึ้นเนี่ยก็อาจจะทำให้กำไรหรือว่าราคาสินค้าของพลังงานทางเลือกเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นด้วยนะครับส่วนที่2เนื่องจากบริษัทพลังงานทางเลือกพวกนี้นะครับส่วนใหญ่ก็ยังเป็นบริษัทเล็กอยู่แล้วผลกำไรเนี่ยก็อาจจะยังไม่สูงมากนักการปรับขึ้นของอัตราดอกเบี้ยในปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะทำให้ต้นทุนทางการเงินของบริษัทอย่างนี้นะฮะมันมีผลกระทบต่อ bottom line ของบริษัทหรืออาจจะทำให้กำไรของบริษัทเนี่ยปรับตัวลดลงนะครับก็อาจจะทำให้ช่วง ตลาดผันผวนแบบนี้บริษัทเล็กๆก็อาจจะมีโอกาสที่ราคาอาจจะสวิงแรงได้เป็นต้นนะครับสองอย่างเนี่ยก็อาจจะเป็นความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับบริษัทพลังงานทางเลือกครับน้องนัทและคุณผู้ฟังครับทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงจุดนี้นะครับแล้วเริ่มมีความสนใจว่าจะเข้าไปลงทุนในธีมที่เป็น megatrend อย่างที่น้องนัทเล่าให้ฟังเนี่ยพอที่จะมี choice ที่จะลงทุนได้ในแง่ไหนบ้างครับ
ครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับที่สนใจในการลงทุนในธุรกิจพลังงานสะอาดเนี่ยก็ต้องอย่างที่พี่เอ็กว่านะครับว่าต้องเข้าใจว่าหลายบริษัทยังเป็นบริษัท innovative company และบางบริษัทก็ยังมีขนาดเล็กแล้วก็กลางนะครับก็อย่างที่บอกก็จะมีความผันผวนค่อนข้างเยอะซึ่งถ้าใครที่สนใจลงทุนในธีมนี้เนี่ยอาจจะต้องมีระยะเวลาการลงทุนที่ค่อนข้างยาวสักเล็กน้อยนะครับอย่างน้อยก็สัก 3-5 ปีแล้วก็สามารถรับความผันผวนระหว่างทางได้ส่วนนักลงทุนคนไหนนะครับที่สนใจลงทุนในบริษัทที่เกี่ยวข้องกับ Clean Technology เนี่ยจริงๆทาง BCAP ก็มีการลงทุนในธุรกิจที่เป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยีพลังงานสะอาดหลายตัวไม่ว่าจะเป็นบริษัทอย่าง Tesla หรือ Xpeng นะครับซึ่งเป็นผู้นำทางด้านการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าหรือบริษัทอย่าง CATL ซึ่งเป็นผู้นำทางการผลิตเจ้าของบริษัทเทคโนโลยีแบตเตอรี่เจ้าใหญ่ของประเทศจีนนะครับแล้วก็บริษัทอย่าง Longi Green Energy นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ผลิตแผงโซลาร์เซลล์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยซึ่งถ้าหากนักลงทุนคนไหนอยากศึกษาเพิ่มเติมนะครับก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กองทุน BCAP Clean นั่นเองครับ
ครับและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและข้อมูลที่น่าสนใจจากพวกเราทั้งสองคนนะครับคุณผู้ฟังสามารถติดตามเราทั้งสองคนได้ผ่านช่องทาง Facebook Fanpage YouTube Channel Bangkok Bank SME หรือจะผ่านช่องทาง Spotify Podbean หรือ SoundCloud ก็ได้เช่นกันเพียงค้นหาคำว่า Bangkok Bank SME โดยช่องทางของพวกเราจะมีทั้งความรู้และสาระต่างๆที่เกี่ยวข้องกับทางการเงินการลงทุนมาอัปเดตให้คุณผู้ฟังฟังทุกสัปดาห์สำหรับสัปดาห์นี้พวกเราทั้งสองคนก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ